สื่อนิการากัวเชื่อว่า แหลมจะได้รับชัยชนะเหนือคัวดราสภาคที่ 2 เพื่อเปิดศึกล้างตากับโรมันกอนซาเลสภาคที่ 3 ต่อไป LPN สื่อใหญ่นิการากัวเผย เชื่อว่าเอ็ดดี้เฮิร์นวางแผนให้แหลมก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ก่อนที่จะเปิดศึกล้างตากับโรมันกอนซาเลสภาคที่ 3 โดยทาง LPN นั้นได้ให้เหตุผลว่า ไฟระหว่างศรีสะเกษและคัวดราสภาคที่ 2 ที่จะเป็นการชิงแชมป์โลกที่ว่าง รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC นั้น โอกาสที่อดีตแชมป์โลกชาวไทย จะได้รับชัยชนะนั้นมีอยู่มากเลยทีเดียว ทั้งนี้เป็นเพราะคาร์ลอส คัวดราสอดีตแชมป์โลกเส้นนี้ชาวเม็กซิกันนั้น ร่างกายไม่ดีเหมือนเดิมแล้ว เนื่องจากเขาเคยติดยาเสพติดอย่างหนัก จนถึงขั้นต้องบำบัดเลิก และอีกทั้งระดับฝีมือของเขานั้น ไม่ได้เทียบเคียงกับนักชกรายอื่นๆ ที่เคยเอาชนะนักชกไทยได้เลย แม้ว่าก่อนหน้านี้ เขาจะเคยเอาชนะเทคนิคเกิลโดยคะแนน เหนือต่อนักชกชาวไทยในยกที่ 8 เมื่อ 8 ปีก่อนมาแล้วก็ตาม เพราะครั้งนั้นถ้าทางคัวดราสไม่แตกจนชกไม่ได้เสียก่อน ก็ไม่รู้ว่าผลการชกจะลงเอยเช่นไร โดยทาง LPN เชื่อว่าเจ้าแหลมศรีสะเกษจะล้างแค้นเอาชนะคัวดราสได้สำเร็จในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ถ้าไม่มีการเลื่อนไปก่อน ส่วนทางโรมันกอนซาเลสนั้น ก็น่าจะเบียดเอาชนะเอสตาดาได้เช่นกัน ในวันที่ 5 มีนาคม และหลังจากนั้นโปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นก็จะจัดนักชกไทยกับนักชกนิการากัวเป็นไฟที่ 3 ต่อไป ซึ่งนอกจากจะเป็นการล้างตาอีกครั้งของกอนซาเลสแล้ว การชกไฟดังกล่าว ก็น่าจะเป็นไฟอำลาของนักชกนิการากัวด้วย และแน่นอนว่าแฟนมวยทุกๆคนก็อยากที่จะชมไฟที่ว่านี้แน่นอนนั่นเอง